ปัญหาคือ ทำให้น้ำเสีย และพวกนี้บังแสงแดด โอ้นี่ ต้นหมากก็คดโค้งไปแล้วด้วย โอ้ เพราะฉะนั้นต้องตัด ต้นไผ่นี้ ไม่งั้นทุกอย่างจะพังหมด มันก็พังอยู่แล้วแหละ ดูสิครับสวนไผ่ ไม่นานก็จะมาขุดนะเวนคืนแล้ว ขยายพื้นที่คลองให้กว้างขึ้น ตรงนี้เมื่อก่อนปี 2563 ทำแบบเกษตรปราณีต นี่ 2569 แล้ว ก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วครับ น้ำเสีย นี่น้ำท่วมที่ผ่านมาก็ดีขึ้นพอน้ำลด โอ้ยมันก็ได้แค่นี้